สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา cast อารยากันนะฮะตอนนี้เราก็ได้มาเจอกันอีกทีละตัวต่อตัวฮะ
ครับ ตึงมากครับตอนนี้ตึงมากครับ
icetime caster tv ก็ได้มาอยู่ด้วยกันแล้วครับตอนนี้ครับ
เออเพื่อนผมแนะนำมาครับนี่อีทามแคทเตอร์
โอเคครับ we want to start ครับโอเค
โอ้คือเสียงมันระทึกมากครับคุณไอซ์
โอเคเสียงมันน่ากลัวมากเลยครับพูดตรงๆ
ปิดระบบ security ครับ
security อ๋อไม่ต้องปิดครับไม่ใช่
เดี๋ยว
จี ที เอ V ฮะ
อ๋อเหรอครับโอ้
ครับ
ครับครับ อ่าเห็นเพื่อนผมว่าเสียงผมนี่ออกนี้ไม่เหมือนเลยครับไม่เหมือนไทม์ครับ
ครับโอเคครับจังหวะนี้ก็รอสักแป๊บนะรอสักครู่ครับ
ไม่เชิญเล่นเลยครับผมยกให้ครับ
ครับตอนตอนนี้นะฮะ
ได้นี่เอา
โอ้โหตอนนี้ก็มาแล้วนะฮะเดี๋ยวนะแป๊บนึงเกิดอุบัติเหตุนิดนึงนะฮะโอเคฮะเอาเวียนแล้วอะไรเนี่ย
เนี่ยให้มัน อ้าว เมื่อกี้ก็ถูกแล้วเออเออแต่จังหวะนี้ผม
โอเคฮะได้แล้ว จังหวะนี้นะฮะคุณทำนะฮะ
เมาส์มันลื่นไหลไปไหมครับ
จะเป็นคน cast ส่วน
อ่าปรับ sensitive หน่อยได้ไหมครับ
คุณส่วนผมนะฮะเอาได้ฮะปรับเลยฮะ
อ่า
ส่วนผมจะเป็นคนนั่งดูเฉยๆนะฮะ
โอ้โห music
อุ้ยน่ากลัวมากเลยเสียง โอ้ยน่ากลัวฮะผมบอกว่าผมคงจะไม่แม่งไม่ตกบันไดไม่ใช่ไม่ตกเก้าอี้นะฮะ
นี่มันไม่มีปรับแบบความเร็วเมาส์เนาะ
มีดิ มีเดี๋ยวเดี๋ยวปรับให้
อ่าเชิญเลยครับ
นี่นะฮะขออนุญาตปรับสักแป๊บนะครับ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมอยากถอดหูฟัง
option สำหรับใครที่ค้างนะฮะก็สามารถปรับได้ตามผมนะก็เข้ามาที่ option แล้วก็ V O setting นะนี่ฮะปรับตรงนี้ฮะ display ฮะ
ยิ่งอยู่อาบน้ำคนเดียวอยู่ทุกวันนี้
ตอนนี้นะฮะแบบเราก็นั่งกันอยู่สองคนภายในห้องที่น่ากลัวนะณโรงแรมแห่งหนึ่งนะชื่อว่า
ไม่เล่นได้ไหมครับ เออปิดผ้าม่านด้วยก็ดีนะฮะ
Starbucks
คุณนายครับไปปิดผ้าม่านให้หน่อย
น่ากลัวจริงๆโอ้แบบนี้ยิ่งแหลกเลย
คุณนายครับปิดผ้าม่านให้หน่อยครับ โอ้โหขนาด texture แบบ
อย่าเลยนะ
low นะครับ
ไม่ต้องปิดผ้าม่านหรอครับ
โอ้ตาย
โอ้โหเดี๋ยวปรับเป็นเจ็ดร้อยก่อน เอาเฮ้ยค้างครับโอ้จังหวะนี้โอเคนี่แหละโอเคแล้วจะปรับ ปรับอะไรอีกไหม
พอแล้วเสียว
โอเคละสำหรับใครที่แหลกก็ปรับอย่างนี้แหละ
ขนาดที่คุณไอซ์เขาเทพนะฮะ
ไม่เป็นไรนี่นี่อย่างนี้ก็ลื่นแล้วนะโอ้มันเร็วไปเนาะนี่ใครปรับเนี่ยเร็วเกิน
ก็คุณไม่ใช่เหรอ อี เอส ซี ออก
โอเคครับก็มา cast ต่อกันฮะตอนนี้
อี เอส ซี
น่ากลัวเหลือเกินไปไหน
นี่เราค่อนข้างดีขึ้นนะฮะโอ้ดีมากฮะ
โอเคฮะตอนนี้คุณทามก็เป็นคนบังคับนะครับส่วนผมก็นั่งดูฮะผมแบบไม่กล้าเดินนะความจริงนะฮะเราเคยทำคลิปเก่ามาแล้วนะซึ่งเป็น
คือผมผมนี่เซียนอยู่แล้วฮะ ว่ามันจะลื่นไปไหนฮะ
cast แบบนี้แหละโอ้ยน่ากลัวมากลงไปซื้อน้ำเดี๋ยวมานะคือคือเราเคยทำคลิปเก่าแบบนี้มาแล้วนะฮะแต่ว่าพอดีมันเกิดข้อผิดพลาดระหว่างตอนที่ผมตัดต่อทำให้เสียดายคลิปไปนะโอ้โหน่ากลัวมากอันนี้เราก็เลยต้องมา
ใช่ครับ โอเคฮะ
cast ใหม่กันแล้วก็นี่เป็นโอกาสดีมากที่นั่งกันอยู่สองคนแล้วบรรยากาศน่ากลัวมากฮะ
ไม่ต้องกลัวผม ผมเซียนมากเลย
แล้วก็นั่งคุยกันในสองคนฮะภายในห้องแล้วแถมไม่มีใครฮะแล้วแถมเราได้นั่งมองหน้ากันนะฮะนั่งอยู่ข้างๆกันซึ่งคลิปแรกที่
เอ๊ะพักพัก เดี๋ยวนะนั่งตรงไหนวะ
cast นะฮะคือแบบ
มันมีปุ่มนั่งอยู่นะ
คุยผ่านไลน์กันเพราะตอนนี้ก็มีโอกาสก็ดีกว่านะฮะก็โอเค
อ๋อนี่ฮะอันนี้ปุ่มนั่งฮะ
ฮะโอ้โหน่ากลัวมากเลยฮะผมว่าถ้าเป็นผมป่านนี้ผมเดินไปข้างนอกละเดี๋ยวผมเล่นเองนะฮะเผื่อมันจะ
ไม่เป็นไรฮะ
ผมขี้เกียจตัดคลิปให้แบบมันเร็วนะฮะโอ้ยไปเอาผ้าก่อนครับเอายางเข้าห้องน้ำเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ไม่เห็นแล้วครับอันนี้คืออะไร
ปลั๊กไฟครับไม่มีอะไรเลยไป
โอ้ย
โอ้ยเข้าไปในห้องน้ำครับ
ทำไมมันลื่นไหลเกินไป
เฮ้ยเข้าไปดิเข้าไปเลย
มันลื่นไหลไปฮะ
เข้าไปดิ กดดิครับคลิกซ้ายครับ
มันลื่นไหลไปป่ะครับ
มันล็อก เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยกดโอเคฮะเดี๋ยวฮะขออภัยกดโอเคดิ โอ้ค้าง ค้างฮะค้างจน
ล้างจนไม่น่าเล่นเลย
ค้างจนไม่น่าเล่นโอ้โหน่ากลัวมาก
โอ้ย มันล็อกอยู่เนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยก็ไปเอาพระมันสิ
ก็บอกเดี๋ยวหาไม่เจอไอ้ตรงเมื่อกี้ไงไอ้ตรงนั่นอ่ะไอ้
เอ้า เฮ้ยผีเอาพระไปซ่อนหรือเปล่าน่ากลัวจริงๆไม่ใช่นะ
ไม่มันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย
นี่อยู่ตรงนี้เออต้องเก็บก่อนมาเดี๋ยวผมเล่นเอง
เอออยู่ตรงเนี้ย หาไม่เจอ รู้รู้แต่หาไม่เจอ
โอเคนี่ฮะ
ยังดูพี่น็อตไม่จบเลยพี่น็อต
description อ่านหน่อยไหม this is จุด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 โอเคแค่นี้แหละผมเล่นเองฮะมันจะได้เข้าข้องไหน
เป็นพระเฉยๆเอาง่ายๆ อืม
ไม่ได้คิดอะไร
โอ้ยน่ากลัวมากเลยเสียง
เสียงอันไพเราะอ่อนหวาน
โอ้ เฮ้ยเปิดประตูได้แล้ว
โอ้เสียงน่ารักมาก
อ่า
โอ้ยหลอน
เข้าไปแล้วห้องน้ำนี่ห้องน้ำเหรอห้องน้ำวัดเลย
ปิดเสียประตูครับ
กระตุกบ้างโคตรๆเลยอ่ะ
กลายเป็นรู้เลยว่าคอมพี่เอกนี่แรงจริงๆปรับภาพแบบ hyper
เออ เฮ้ย ไม่ไม่คือคือตอนนี้เปิด จี ที เอ V ค้างไว้ด้วยนะมันก็
อ้าวไม่ปิดเหรอครับ
ลืมลืมครับ
ปิดไหม
เอาปิดปิดยังไงเนี่ยมันปิดไม่ได้อะ
อ๋อมาเดี๋ยวผมเคลียร์เองครับ
มันกระตุกอ่ะ
เดี๋ยวดูฝีมือนะฮะโอ้โหเออกระตุกจริงเว้ย
เอ้ยว่าว่าปรับภาพได้นะเลื่อนให้มันช้ากว่านี้ไหม
โอ้โหสภาพ
เอาไหม เลื่อนให้มันช้ากว่านี้ไหม นะ เฮ้ยน่ากลัวจริงๆเลื่อนให้มันช้ากว่านี้ไหม
ปิดประตูมันนี่นี่คือปิดประตูเรื่องอะไรเนี่ยทำไมมันปิดยากขนาดนี้
เออปกติมันปิดง่ายนะนี่นี่ต้องชี้ชี้ให้โดนปกติก็เล่นมันก็ไม่ค้างขนาดนี้ปรับภาพให้ช้ากว่านี้ไหม
โอ้ยเอาละครับ เอาละครับช่วงนี้ผมขอถอดหูฟัง
โอเคแต่ผมยังใส่อยู่
เอาละนะฮะ
โอ้โห
เป็นไงบ้างครับ
หนึ่งกล่องโศกนาฏกรรมฆ่าโหดฆ่าศพน่ากลัว
ครับผม
อ่า description ไหมไม่ต้องนะ
ไม่ต้องครับ อี เอส ซี ครับช่วงนี้แหละครับอย่าหาเด็ดขาดนะ
โอเค ช่วงนี้ฮะ โอ้โหนั่นมันอะไรอ่ะโอ้นั่นมันนั่นมันอะไรก็ไม่รู้หน้าตา
โอ้มันน่ามันน่ารักมากครับเดี๋ยวดูตรงนี้ถ้ามันน่ารักมากครับมองขึ้นไปสิครับมันค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวครับ
หน้าตาน่ารัก
พ่อไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยนั่นมัน
มันน่ารักมาก
เฮ้ย
น่ารักไหมครับ
เออครับก็จริงนะกิโมโนชัดๆเดี๋ยวเลื่อนเลื่อนให้มันช้าก่อนนะเอาไหมหรือว่าแค่นี้พอ
แค่นี้ก็พอแล้ว
โอ้โอ้โหใครมาเคาะประตูอีกรู้ตั้งนานแล้วกำลังเข้าห้องน้ำอยู่
ดูการเคาะเป็น step มากครับแสดงว่าต้องเป็น
โอ้โห
leader เก่าครับ
โอ้น่ากลัวมาก
เชียร์ลีดเดอร์แน่นอนครับ
ไปไหนต่อ
โอ้โหเสียงที่ขนลุกเลย
ตอนนี้เวลาห้าทุ่ม
เท่าไหร่มาถึงเท่าไหร่
ไม่รู้ห้าทุ่มเท่าไหร่น่าจะห้าทุ่มสิบนาทีดูเวลาให้หน่อยเดี๋ยวดูเวลาแป๊บนึง
เออ
ตอนนี้เรา cast กันอยู่โอ้โหห้าทุ่มครึ่งห้าทุ่มยี่สิบสองนาทีตอนนี้น่ากลัวมาก โอ้ cast ตอนห้าทุ่มยี่สิบสองนาทีแล้วก็เกมก็ยังน่ากลัวขนาดนี้รวมๆแล้วน่ากลัวมาก เอาไงต่อไปไหนไปไหนคุณตาม
ไปตรงประตูข้างหน้าสิครับ
ประตูหน้าไหนอะ
นั่นแหละครับตรงไปเลยครับเปิดเลยครับ
เนี่ยนะ
มันเปิดรอให้อยู่แล้วหรอมั้งครับ
โอ้เปิด
โอ้ยอันนั้นน่าหนาใจนะครับ
มันค้างอะ
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง professional
ปกติเวลาเล่นอะมันก็ไม่ค้างแบบนี้นะแต่ครั้งนี้มันค้างมากเลย
เออ
บอกแล้วมันค้าง เออเร็วๆเลย
ร้อน
เออเออเดี๋ยวจะไปเจอลิฟต์หรือเปล่า
โอ้ยเสียงปั้ง
เพลงไม่เข้ากับกลิ่นหรอก
ปั้ง
เดินไปสิ
เออเสียงอะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีรถหรือเปล่าครับผมเห็นรถเข็นคันนึงน่ากลัวจริง
ได้ยินไหม หลังจากนั้นมันจะมีคนมาขับรถแข่งแถวนี้นะฮะดูนะครับ
ๆเสียงอะไรวะเนี่ย
ดูนะครับรถแข่งครับรถแข่งครับมายังครับ
ยังยังต้องเก็บอันนี้ก่อน
ครับผมแล้วพอออกมาถ้ามันจะมีคนมาแข่งรถแข่งแถวนี้เล่นกันฮะ
โอ้โหซองจดหมายอะไรเนี่ยอ่าน description หน่อยอ๋อมันว่างเปล่านะฮะอินไปหรอ
ไม่มีอะไร เอาละมีคนมาเล่นรถแข่งครับเป็นไงครับ
อินขึ้น เฮ้ย ใครมาเล่นรถแข่งอ่ะ
หลอนนะครับทุกท่านโอ้โหเดี๋ยวเอาเอาไปด้วยได้ไหมเนี่ยโอ้โห
ใช้ไม่ได้จริงๆ
ไปครับตรงลิฟต์เนี่ยนะเป็นประเด็นครับ
ไปเลย
โอ้โหตรงลิฟต์ที่
ตอนนี้เกมก็น่ากลัวแล้วยังไม่พอ
stealth ครับ
แต่ยังมีเวลาตอนเล่นตอนนี้ก็ห้าทุ่มครึ่งแล้วน่ากลัวยิ่งเข้าไปใหญ่โอเคเรื่องนี้ฮะจะมีอะไรหรือเปล่าเพราะทีนี้แบบว่าเดินตามเสียงผู้หญิงหรือเปล่า
stealth ครับโอ้โหโอเค ไม่ใช่เออใช่ใช่ใช่
โอ้ยเสียงอะไรวะเนี่ยแสบแก้วหู
อยู่ตรงนี้เอาไว้
มันไม่มีอะไรหรอก
ใช่
ตอนนี้ผมกับ time ก็ผัดกันเล่น เอ้าเมื่อไหร่นี้จะเปิดเนี่ย
ใจเย็นๆรีบเหรอ ไหนบอกมันไม่มีอะไร
อืมก็ไม่มีจริงๆอ่ะเข้าไปแล้วตรงเนี้ย โหเสียงนี่มันดังมาก
แยกหูฟังดีไหม
นะ
แยกหูฟังเถอะเอาเอาหูฟังอันนี้ไป
ทำไมอ่ะ
มันมันมันรู้สึกเสียงมันมันไม่รู้มันมาทางไหน
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มันใส่ได้แค่อันเดียวโอเคตอนนี้ก็ไม่สบายเสียงก็แหบมาก
ของของผู้น่าอนาจใจ
เออลิฟต์นี้ไม่มีอะไร
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีอ๋อมีนะเสียงแหบๆนี่แหละ
ต้องมากดลิฟต์เองด้วยนะฮะ อ้าว
อ้าวชั้นห้าตอนนี้เวลาห้าทุ่มครึ่งแล้วแหละ
เดี๋ยว
น่ากลัว
เฮ้ยเดี๋ยวออกมาแล้ว
เวลาก็น่ากลัวเกมก็น่ากลัวน่ากลัวจริงๆ ตอนนี้ time ก็เป็นคนบังคับ
โอ้โหสายย่อสายย่อ
เฮ้ยอะไรอะสุดสุดสุด
นี่ครับเรามาเป็นสายย่อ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 
ชั้นสามแล้ว เราจะลงไปชั้นหนึ่งเหรอ
เล่นเลยครับ
นี่ก็โรงพยาบาลล้างเฮ้ยอันนี้อันนี้ยังไม่เคยเหมือนกันเฮ้ยเคยแล้วเคยแล้วออกจากลิฟต์แล้วก็เดินต่อไป
อันนี้ขอขอ มันก็จะมีคนบอกพวกแกพวกแกมันก็จะไล่ลงมาหลังจากนั้นเราก็ต้องหนีนะฮะแล้วก็
เฮ้ยเนี่ยเล่นเล่นถึงตอนนี้เดี๋ยวบอกว่าเล่นถึงตอนไหน
มันจะ spoil นี่ฮะรถแข่งครับรถแข่งครับ ใช่ไหมครับคุณไอครับแถวๆช่วงนี้ครับ
ว่าช่วงนี้มาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของแก๊งขโมยสนนะคะที่เราได้พูดกันไปตั้งแต่ต้นรายการแปลกแต่มันก็เกิด
อ๋อนี่ใช่ถึงถึงตอนนี้แหละครับผมเคยเล่นมาถึงตอนนี้แหละแล้วก็เข้ามาก้มก้มตรงนี้ ครับมันเป็นแก๊งขโมยอะไรนี่แหละจุดๆๆนั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอลครับลูกบอล
วันวันครับรู้รู้เล่นมาถึงตรงนี้แหละแล้วก็เดินผ่านตรงนั้นผมเคยเล่นมาแล้วรอบนึง
แล้วจากนั้นถ้ามีคนมา racing
ถึงตรงนี้แหละถึงตรงนี้เอาคุณคุณทาขึ้นเลยเล่นเลยเล่นเลยเล่นดิเอ้ยโอเคโอเคมันน่ากลัวเกินผมเล่นถึงตรงนี้แหละแล้วก็พักไว้
เออไปไปไป เออ
ครั้งที่แล้วที่ cast เล่นถึงตรงนี้ครั้งนี้เราจะเลยทำสถิติใหม่ที่น่ากลัวเอาเอาเดินเลย
มีคนมา racing แถวนี้นะฮะ
เดินไปเลยเปิดประตูยังไง
ปิดหูฟังเลย เปิดนี้ไง
เฮ้ยใส่หูฟังซิจะได้ลุ้นระทึกหน่อย
มันไม่มันมันได้ feeling เกินไป
เอ้ย ไม่เป็นไรใส่ใส่ไปเถอะนี่แหละเดินมาถึงตรงเมื่อกี้นี่นี่ถึงตรงนี้ไม่ไม่
racing นะ racing นะเปิดประตูไปเท่านั้นแหละฮะ
ไม่ดิตอนนี้เดินผ่านมาแล้วผ่านจุดที่ว่าเคยมาถึงสูงสุดแล้วตอนนี้ได้สถิติใหม่แล้วในการเล่นมาถึงตรงนี้แล้ว
ขอไม่มองมองหน้าคุณไอซ์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวหันไป
รู้แล้วมันมี racing นะมีมีการมาขับรถแข่งนะ
โอ้ใส่ไว้เออ
ทำมันหลุดไปเอง
เสียงพวกเราดูเหมือนกลัวมากแต่มันไม่กลัวเลย
หูฟังหูฟังมันไม่อยากให้ใส่ฮะ ทำไมครับคุณไอซ์
โอเคตอนนี้ แงนหน้าขึ้นไปมองซิมีอะไรเอ่ย
รถ racing ครับรถ racing โอ้โห
อ๋อตอนนี้เคยเล่นแล้ว
โอ้ใครมา racing นะครับโอ้โหรถนี่ปรับแต่งมาดีมากนะท่อไอเสียนี่สุดยอดนะ
นะ โอเค ผมเคยเล่นถึงตอนนี้แหละแล้วก็ยังไม่กล้าเดินเข้าไปตรงนู้นผมพูดผิดตอนแรกแท้จริงแล้วไม่ใช่ตรงนั้นนะแต่ว่าคือตรงนี้
ตรงนี้คุณไอซ์ ผมให้คุณเล่นเลยครับ
โอ้โหรู้อย่างนี้ผมเล่นเมื่อกี้ดีกว่าว่าเคยเล่นมาแล้วแต่ว่าตรงนี้ยังไม่เคยจริงๆน่ากลัวมาก
ตรงนี้คือผมรู้ดีครับว่าจะเกิด
เฮ้ยเอาเลยเล่นเลยผมเล่นไม่เป็นเอาดิเล่นไม่ไหวกลัว
ผมยกให้เลยนะเรื่องเนี้ย
กลัว ใช่ เนี่ยเล่นมาถึงตรงนี้แหละครั้งล่าสุดเนี่ยบอกเลยพอถึงตรงนี้เสร็จแล้ว
ย้าย ไม่เอาจริงๆไม่เอาจริงๆเอาไปเลยเร็วๆๆไปเลยเปิดเปิดประตูเปิดประตูแล้วหันหลังหนีเลย
เดี๋ยวต้องวิ่งหนียังไงอ่ะ ไปไปเลย แล้วว่าไงต่อมันล็อกอยู่
เปิดประตูเดี๋ยวนี้
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ไปเปิดไอ้ตรงด้านข้างนะ ไม่ใช่ด้านข้างดิต้องหันไปก่อนแล้วก็จะมีผู้หญิงบอกพ่อแกพ่อแกคนเดียว
ไหน
ไปดูตรงนู้นนะตรงนู้นนะฮะ ไม่ใช่หันไม่นั่นน่ะ เอายังไม่มีใช่ไหม
ยัง
นั่นน่ะเดินกลับไปดิเดินกลับไปไม่ใช่ตรงนี้ตรงนู้นน่ะเดินกลับไปแล้วมันก็จะให้เรากลับไปทางด้านหลัง
เยอะอะไรเนี่ยแล้วไงบอก
แค่แค่แค่เดียว
โอ้เฮ้ยใส่ไปป่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยมันกลัวอะไรอ่ะเฮ้ยหนีเฮ้ยหนีไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวทำเอง
เฮ้ยหนีไม่ได้แสบแก้วหูน่ากลัวโอ้ เดี๋ยวยังไม่บอกไม่กล่าวเลยว่าจะเจอผีตรงนี้โอ้โห
มาเดี๋ยวจัดให้ มาเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเองเดี๋ยวเล่นเอง
เราจะน่ากลัวเลย
professional
โอเคเมื่อกี้ผมเล่นแล้วก็ตายก็คราวนี้ให้ time เล่นแทนเพราะว่าถ้า
มันมี
time เล่นก็คงจะไม่เป็นไรเพราะผมเล่นกาก
กดวิ่งแล้ว space หรือเปล่าวะ
ไม่เหมือนไทม์ โอ้โหน่ากลัวมากเลยเมื่อกี้ไม่บอกไม่กล่าวเลยว่าจะมีอะไรโอ้โหคราวนี้ไทม์คนเล่นบ้างเมื่อกี้ผมเล่นแล้วแล้วแพ้
มันมันมีวิธีการกดนะไอ้ที่ว่านั่นครับ เดี๋ยวตัดเส้นระบายสี
เดี๋ยวพี่ช่วย
ได้พี่ช่วยตัดเส้น
ได้ได้ โอเคเล่นใหม่เพราะว่าคราวนี้คงจะหนีได้เพราะว่าไทม์เล่นเก่งแต่ผมเล่นไม่เก่งก็เลยแพ้
มีแต่คนชอบมาขับรถ racing ตรงนี้
เออผมเล่นถึงตรงนี้แหละแล้วคราวนี้ก็ได้ได้แล้วคราวนี้ก็เล่นไม่ได้ใส่ได้
ขอขอเอาหูฟังออก ถึงจะใส่ได้ feeling
feeling ผมก็ได้ feeling โคตรแสบหูเลย
ผมว่ามันได้ได้เกินไป
มีน่ากลัวมาก
เออประตูมันไม่กินดีฮะกลับเถอะครับ
ครับ
แต่ผมว่า
แต่ว่าว่าไงฮะ นี่นะ
เปลี่ยนใจดีกว่า
หันหันไปไหนไหม
ไม่เอาฮะ
อ้าวมันล็อก เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแสบแก้วหู
มันดันไปไม่ได้หรอก
แล้วไงต่อ
ก็เดสมอลเล่นะฮะ
หันหน้าไปหันไปดูไหมเอาแล้วไปไงอ่ะเออ โดนอีกแล้ว
เดี๋ยวนะถ้าจำไม่ผิดมันจะมีวิ่งแล้วก็แบบผลักประตูได้อยู่
โอ้โห น่ากลัวมาก เหรอช่างมันเถอะเอาไงเลิก cast เลยไหมหรือเล่นก่อนเอาไง
ลองลองที่
ลองพี่พี่ทำไม่ได้อะทำทำไหมเอาลองหน่อยไหม
น้องมันเลื่อนไปปรับให้ช้ากว่านี้ได้ไหมช้า
โอเคขอปรับขอปรับภาพก่อนก็แล้วกัน
โอ้พอดีมากเอ้า
เอ้า
กดอีกทำไมครับคุณไอซ์คุณเพียรพระผมอุตส่าห์กด continue ตัว เอฟ สิบสอง เอฟ สิบเอ็ด เรียบร้อย
เอากดยังอย่างนี้เอาอย่างนี้ก็แสดงว่ายังไม่ได้อ่านอ่ะ
กดไปแล้ว
โอเค
อ่าได้
อ่าตอนนี้ก็เล่นใหม่รอบที่สามแล้วให้คุณทามเล่นเหมือนเดิมเพราะผมเล่นกาก
เอาแหละ โอ้ยมีคนมาเลสซิ่งฮะ
โอ้เอสซิงอะพูดรอบที่สามเปลี่ยนคำบ้างไหม
เออเห็นอะไรขยับอยู่ตรงนั้นไหม
ต้องเปิดประตูให้ได้เอาไงดี
ตรงนี้ขอถอดเถอะไม่ไหวแสบหู
เออแสบหูขออนุญาตถอดหูฟัง
หูฟังยาก
ตรงนี้แสบหูมากเขาฟังมาสองรอบแล้ว
เฮ้ยตรงนี้อะไร
กินน้ำเปล่าปะ กินน้ำเปล่า
เออหรือว่าต้องเข้าประตูนี้หรือเปล่า
ไม่มันดันไม่ได้
ทำกินน้ำเปล่าไหม
ไม่เอาไม่ถูก
อันนี้น้ำกินปะน้ำกินปะ
ไปแล้ว
น้ำกินเหรอ
ได้ครับ
ยายเคยเห็นไหมชีเปลือย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงดังมาก
เอ้าเอาพี่ไอ้ใส่สองอันเลย
เดินกลับมา อย่าเลยพี่ไม่ไหวอย่าอย่าแสบหู
มันจะได้ feeling ตอนหนูหนีอ่ะมันจะได้ feeling โอ้โหมาแล้ว
โอ้แสบออกเลยไงไม่เอาอีกคำใส่ไม้แก้หูแตกพอดี เปิดไม่ได้เลย
เอ้าคุณบอก
เฮ้ยอีกประตูนึงอะ
ไม่ทันแล้วแหละตอนเนี้ยทำอะไรก็
ทำเลยทำดินี่นั่นได้แล้วกด shift to run กด shift เพื่อวิ่งเร็วแล้วก็วิ่งเลย เร็วกด shift ดินั่นบอกแล้ว
ตรงเนี้ยไม่ต้องห่วงเอาใหม่เอาใหม่
ตายอีก โอ้โหด้านตาสยองมากนั่นมันชื่ออะไรอารยาเป็นน้องของอารยันไม่ใช่เหรอ
อืม ภรรยาเขาบอกว่าเกมนี้มาตามหาภรรยา
เอาเร็ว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 เลยเดี๋ยวคลิปมันมีเวลานาน
ด้านหลังมียายเปล่า
ไม่มี
ไม่อยากไป
ไปดิกดจ้ำอ๋อรอบที่สามเอาให้ผ่านกด shift เพื่อวิ่ง
ถ้าครั้งนี้ไม่ผ่านก็
พอเจอผีแล้วปั๊บก็กด shift วิ่งแล้วก็ทะลุประตู
ก็ขอ cast อันอื่นแทนแล้วแหละ
โอเคใช่ถ้าครั้งนี้ไม่ผ่านก็ขอเปลี่ยนเกมเลยไป จี ที เอ แทนไม่เป็น จี ที เอ วีแทน
เฮ้ยแต่เล่นไปเล่นมาสนุกนะ
เพราะว่าไม่ได้เล่นมานาน
มีคนมาเลซี่โอ้โหรถนี่จะปีลกาแหมสุดยอดนะแต่งท่อมากี่ล้าน โอ้เดินต่อไป
เดินไปเลยกด shift เลย
ไม่มันยังไม่ได้มันต้องนั่งก่อน
อ๋อ มาละ เดินมาไปข้างหน้าแล้วก็เดินกลับเลย
ตรงนี้นะคงไม่ใช่หรอกตรงเนี้ย
ลองดูไหม
ไม่ใช่
เอ้าเฮ้ยได้แล้วนี่เมื่อกี้
เอ้หรือลองไปทางนี้ดูก่อน
เออได้ได้แต่ถ้าไม่ได้ก็เลิกเองนะเล่นอีกรอบ ตัดต่อได้ตัดต่อได้นะเออ
ไม่ได้ก็ต้องตัดต่อ
เอาไปกด shift คือรันวิ่งขึ้นไปเลย เฮ้ยได้ได้ได้แล้ววิ่งมาทางนี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สุดยอดกดนี้กดนี้
กดอี
เอา
ติดบั๊ก
เอาเอาเอาโอ้ยเล่นละ
โอ้ยไหนเล่นเลยเล่นเลย
เลิกเล่นเลยไหมไม่น่ากลัวเลย
ไม่ไม่พี่ไอ้ลองมันมันก็ไม่น่ากลัวนะเล่นไปเล่นมา
เฮ้ย พี่ไม่พี่ไม่เอาอะถอดหูฟังก่อนก็แล้วกันเอาตามใส่ได้อะเดี๋ยวมันมันค้างอะ
โอ้ยพี่ไอ้เอ้ย มันต้องได้ feeling อย่างหนูนี่เห็นไหม
โอ้โหเรื่องแล้วเนี่ยดูดิ
โอ้ย โอ้ยเสียง
เฮ้ยนี่มันที่ไหนเนี่ย ที่ไหน
มันเล่นต้องใส่สิ
เฮ้ยอย่าไม่เอาไม่น่ากลัว
อย่างนี้ได้ feeling เกมผี
แล้วมันเปิดยังไงเปิดไม่เห็นได้
มาใส่กันคนละข้าง
ไม่เอาความยุติธรรม
อะไรเนี่ย
เล่นเกมผี
ทำแล้วทำจะทำเสร็จไหมในการบ้านหนู
เซฟ
ฮะเสร็จจริงแล้ว
จริงเอ้ยเดี๋ยวเปิดประตูเปิดยากเย็นเหลือเกิน
เออเอาเล่นเลยเดี๋ยวพี่
เสร็จจริง
ก็แค่กดแล้วก็ลากออก
ตัดเส้นให้ตอนนี้ทามก็แพ้ไปก่อนว่าเดี๋ยวตัดเส้นให้
แค่กดแล้วก็ลากออกแค่นี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันคนละประตูอะถูก
ตัด ตัดเส้นเลยไหมทาม
นะได้ตัดเส้นให้หมดเลยเอาแบบเป๊ะๆอ่ะ
อ่าคล้ายๆพี่ไอซ์ดิ เก่งจริง
ยายเขาให้หนูแค่น่ะ
อืม
โอ้โหเสียงมาเลยไม่เอาเลยหูฟังนี่ขอบายยายเปิดเอาหูฟังออกไหม เอาหูฟัง
ไม่ต้องหรอกแพ้แพ้ไปเถอะ
ก็จะได้ได้ยินเสียงด้วยไง
ได้ได้เอาดิ
มา
เบรกไว้ก่อนกด เอฟ สิบเอ็ด นะแต่ถ้าจะแคสต่อกด เอฟ สิบเอ็ด
โอ้ยเสียง มีคนมาเลสซิ่งแล้ว เดี๋ยวมันจะมีเสียงโซน่าใช่ไหมพี่ไอ้
ใช่พี่เริ่มตะโกน
แน่
หืม
มานั่นเป็นเพื่อนหน่อย
อะไรมานั่ง
ให้กำลังใจเด็กๆ
อุ้ย
ดูดูให้กำลังใจเด็กหน่อยแม่
ให้กำลังใจแปรงฟันหรือยังอ้วน
ยังใจอะ
อืม
มันไม่ใช่ภาคมันไม่ใช่ภาคไทยใหญ่
นะไม่ใช่แต่ว่ามันซับไทย
อ๋อมันกด E แล้วนั่งได้เลยไม่ต้องไปกดเมาส์ยายได้แล้วเอาเหรอโอ้โหโอ้โห
นี่มันเป็นเกมที่น่าเป็นถึงแบบถึงไม่น่ากลัว
อารยา
อันดับหนึ่งคือเกม
จังหวะนี้แหละ
เกมไทย
ยายตรงนี้แหละดักแล้ว นี่ไงมันดักแล้ว แล้วมันก็มาหลอกเรา ใช่แล้วเรื่องก็มีแค่นี้แหละ แล้วมันก็หลอกเรา หลังจากนั้นก็อธิบายเรื่องเรา
โอเค
โอ้โหหนุกนะที่จริงอ่ะ
เออหนุกโอเคตอนนี้ก็จบไปแล้ว
ถ้ามันไม่น่าถ้ามันไม่น่ากลัวมันหนุก
จบละอารยาจบแล้วจบยัง
เฮ้ยอย่าเพิ่งมันมันมีเนื้อเรื่องอีก
มีเรื่องอีกเหรอ
มันมีไอ้ cutscene ให้อีกนิดเดียวแล้วก็จบ อันนี้แค่ chapter แรกมาริสา
อ๋องั้นงั้นเล่นให้จบเลยไหม
ไอ้ chapter ที่สองมันจะเป็นจิตอะไอ้ที่ว่ามันให้ไปหา
จะเล่น chapter ไหน
จิตเป็นยามฮะ
chapter ต่อไปเลยไหม
ก็เดี๋ยวพวกเดี๋ยวมันจะมี cutscene ให้อีก
เอ้า
กดไปแล้ว
กดกดแล้ว
กดเลย
กด
There were so many stories of ghosts inhabiting
นี่ไง
โอ้โหโรงพยาบาลนภาวันอ๋อเห็นพี่เอกกับแคสถึงตอนนี้อยู่น่ากลัวมาก
this hospital.
part เนี่ย
Because of those stories, the hospital was forced to close down temporarily.
ดูพี่เอก เล่นไม่น่ากลัวเลยแต่เล่นเองอะ
น่ากลัว เอาเล่นไปก่อนพี่
จบแล้ว
However, there were still some strange rumors coming from people who
จบแล้วเหรอ เขาบอกว่าโรงพยาบาลนี้มีเรื่อง
ภาพไปภาพ
passed by there.
มากมาย
ไปภาพไปแล้ว
มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับ โรงพยาบาลนี้อะไร
They said they saw mysterious shadows and even heard horrifying screams.
ภาพเลย
แล้วก็คนที่จะ เข้าไป
Some even said
เป็นเกมที่
ส่วนมากจะ
that the local junkies gathered in that place,
โอ้โหสาวเป็นเกม ที่น่ากลัวที่สุดเป็นเกมของไทย
เขาบอกว่าคนที่เขาบอกว่าคนที่เข้าไปในโรงพยาบาลเนี้ยส่วนมากจะ
but that's just what I've heard. The last time I saw Aria was here,
แบบ เจอสิ่งผิดปกติ
years ago.
ต่างๆมากมายแบบไม่ว่าบางทีก็อาจจะเห็นเงาผู้หญิงอะไรพวกเนี้ยเขา
That day, she mysteriously disappeared.
เพราะว่าเกมที่น่ากลัวที่สุดเป็น
บอก
Home Sweet Home ของคนไทยอย่างนี้ เกมไทยเป็นเกมที่แบบน่ากลัว
Home Sweet ใช่ Home Sweet Home ดูแล้วมันไม่น่ากลัวเลย
But then the other day I received a message from Aria saying she was at the
ยังไม่ไปแคสอยู่ ภาพไป
น่าใช่เหรอ
hospital.
ยังไม่ได้ดูหรอ
ยังไม่ได้ดูเลยอารยาเพิ่งรู้
ไม่ใช่อารยา
อ้าว
Home Sweet Home
อ๋อ Home Sweet Home ดูแล้วก็นึกว่าอารยาโถ
ไม่ได้มาใส่
That's the reason I'm here tonight.
เนี่ยภาคต่อไปมันให้เราเล่นเป็นไอเนี่ยแล้วก็จะมียาม ชื่อว่าจิตที่ว่าให้เราไปถ่าย เอ้ยไม่ใช่ให้เราไปถ่ายให้เราไปอ่าดูดูแลตึกอะไรเงี้ย
อันนี้ยังเล่นอยู่ป่ะ
ไม่เล่นแล้วแหละ
ปิดนะ
จบแล้วไง
จบแล้วกด เอฟ สิบสองเฮ้ยเดี๋ยวบอกเลิกก่อน
ตบมือตบมือแล้วตบมือ
ฝาก subscribe อะไรไปเออด้วย
เอ้าอ๋อยังไม่จบนะมาต่ออันที่สองเลยมามามา
ได้
ส่วนเอาจริงกับพี่ไอ้ดูหน่อยเออก็
โอ้โหน่ากลัวมากเล่นไปเลยทาง
โอ้โหแสง
นิ้วแคสเลย
ก็ขอจบ part นี้ไปเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ
โอเค
ถ้าถ้าอยากให้ทำความหวาดเสียวอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe ด้วย
กด เอฟ สิบสองเพื่อเริ่ม
ใช่เออดูไปก่อนมีอะไรเปล่า
โอเคกด เอฟ สิบ สอง
part part หลังๆนี่ยังไม่ได้ดูนะ รู้สึกจะดูถึง part หกของพี่นัท อะพี่นัทเป็นโน
This place has changed a lot.
แล้ว กด สิบสองพันเริ่ม
The case did some real damage.